ความเคยชินที่ไม่ดีจะทำลายชีวิต ส่วนความเคยชินที่ดีจะสร้างสรรค์ชีวิต บางครั้งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนเราไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันก็มีขึ้นเกิดขึ้นตลอด ถ้าความเปลี่ยนแปลงนั้นเองเกิดในแง่ดีก็เกื้อกูลชีวิตให้งอกงามขึ้น ตรงกันข้ามถ้าการเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องไม่ดี มันก็ทำให้เรา สูญเสียโอกาส หรือทำลายชีวิตเราในบางด้านบางมุม เขาเปรียบเปรยเหมือนการทดลองหนึ่ง เล่าถึงการทดลองเกี่ยวกับกบ เบื้องต้นเขานำกบไปใส่ในน้ำร้อน ธรรมชาติของกบเมื่อเจอน้ำร้อนก็กระโดดหนี เพราะเห็นเป็นอันตรายต่อชีวิต ส่วนในการทดลองหนึ่งเขานำกบมาใส่ในหม้อที่อยู่ในน้ำอุณหภูมิห้อง แล้วค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น กบจะไม่รู้ตัวเพราะปรับตัวอยู่ในน้ำที่อุณหภูมิค่อยๆเปลี่ยนแปลง สุดท้ายกบตัวนั้นจะถูกต้มอยู่ในหม้อจนตาย ความเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราบางเรื่องบางอย่างเองเป็นโทษ ถ้าเราไม่สังเกตบางทีมันก็เคยตัวหรือติดเป็นนิสัย หรือทำลายชีวิตเราให้เกิดความพินาศ เช่นการกินบางอย่าง อาหารบางอย่างเป็นโทษ เรากินบ่อยๆ เข้าบ่อยเข้าเคยชิน มันก็ทำลายมากขึ้น ทำลายมากขึ้น ชีวิตเราก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของโรคภัยได้ ตรงข้ามความเคยชินที่ดีบางอย่าง ถ้าเราทำจนเคยชิน บางอย่างก็สร้างความสะดวกสบายให้เราทำให้เราทำเรื่องนั้นได้ง่าย ได้ดี ได้ผลที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นบางทีเราทำกิจวัตรบางอย่างที่ดีงาม เช่น เรื่องของการแปรงฟันล้างหน้า ทำจนเคยชิน มันก็ทำได้ง่าย ได้ประสิทธิผลที่ดี ก็เกิดเป็นนิสัยติดตัวที่ เป็นคุณต่อชีวิตก็ได้ แค่เรื่องเล็กน้อยบางอย่างที่เคยชินดีก็เป็นประโยชน์ ดังนั้นความเคยชินนี่สำคัญ ถ้าเคยชินดีก็เป็นประโยชน์มาก ตรงกันข้ามถ้าเคยชินในสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นโทษแก่ชีวิตมาก จึงควรฝึกความเคยชินที่ดีให้เกิดมีขึ้นในชีวิต ส่วนความเคยชินที่ไม่ดีก็พยายามระวัง อย่าให้เกิดมีขึ้นติดเป็นนิสัย ชีวิตเราจะได้มีปัญหาน้อยลง หรือมีโอกาสพัฒนาชีวิตได้มากขึ้น